วับเฮ้ยชวับชวับอ้าวชวับชวับ สุดยอดมากๆเฮ้เฮ้ ลุกขึ้นเต้นได้นะฮะ ใครเคยเพ้อรำพันฉันรักเธอสุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบเปรียบรักเราเล่นเป็นรักลองอีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ ใครรักเธอมันฉันนั่นเองอยู่ใกล้เธอนี่ไงที่รักเธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงใจเราต้องมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรัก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 ชวับชวับอ้อชวับชวับเอ๊ะชวับชวับ กอดชวับชวับอ้อชวับชวับเอ๊ะชวับชวับโว้โว้ ห้องหัวใจ ให้ครึ้มนักไม่มีใครมาเทียบเปรียบเสียงสนอเกิดเพราะเราเฝ้าหลงรักไม่มีใครมาหักความรักเราได้หากขวัญใจให้ฉันเรียกเธอว่าเบบีเธอนั้นเป็นเทพีและสถิตอยู่ที่กลางดวงหทัยเราต่างมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรัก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 ชวับชวับอ้อชวับชวับ yeah ชวับชวับ ชวับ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  สุดยอดมากๆเอ๊ะเอ๊ะ เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ เฮ้ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยหลอนทุกคืน หลับลงคราใดอยากนอนไม่ยอมตื่น แต่ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลงลง ก็หลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เป็นเนิ่นนาน สุดยอดครับ มันเป็นเพราะฉันเอง ยังดีไม่มากพอ ทั้งที่เธอขอไม่ได้เลย เมื่อเธอจะไป ก็เข้าใจ เมื่อเธอเจอใครดีกว่ามากมาย คงไม่ต้องรอ ทำถูก แล้วที่เธอเลือกเขา และทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทาง ไม่เคยเพ้อรำพัน ฉันรักเธอ สุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบเปรียบรักเราเล่นเป็นรักลอง อีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ ใครรักเธอมัน ฉันนั่นเอง อยู่ใกล้เธอนี่ไงที่รัก เธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงใจ เราต้องมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรัก โอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริง เธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรัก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 
มาน้องภูมิบ้างน้องภูมิยังไงอะไรติดตามยังไงบ้างจ๊ะ
อ่ะ ครับก็ฝากติดตามนี่เลย Live The Golden Song นะครับ วันอาทิตย์นี้วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า นะครับเวลา
ค่ะ
หกโมงเย็นที่เพจอ่า
อ่ะ
Facebook Fanpage ของ The Golden Song แล้วก็ TikTok ของ
ครับ
The Golden Song นะครับ ก็จะมีผมมีพี่แอนจากซีซั่นเจ็ด แล้วก็มีน้องเบลโลล่าจากซีซั่นห้า
จ้ะ
นะครับ มาร่วมพูดคุยสนุกกัน แล้วก็ฝากรายการ The Golden Song ซีซั่นแปด
ว้าว
ฝากล่วงหน้าไว้เลย
ฝากไว้เลยล่วงหน้า
ค่ะ
ฝากล่วงหน้าไว้เลยนะครับ ติดตามชมกันได้ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีละครนะครับที่กำลังถ่ายถ่ายเสร็จแล้วเรื่องหนึ่ง
อุ้ย
เขามีเยอะเนาะ
คิวทองมาก
ดารา เขาดารานะ
เออเออ
ดารา
คนเนี้ย
ดาราตัวจริง
คืองี้นะฮะ
ดารา
เอ้ย
ดารา
คือ
อ่ะฉันนั่งด้วย
มันเป็นโอกาสในการฝากผลงานผมนะ
เออ
ครับ
ครับ
เอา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 
ผม เอาเร็ว
เอาเอาพูดเลย
เต็มที่เต็มที่เร็ว
ฝากทุกคนนะครับ
ครับผม
เอาพูดพูด
ละครเรื่องจิตสะกดแค้นนะครับ
น่า
เฮ้ย
จิตสะกดแค้น
ที่เพิ่งบวงสรวงไป
เอก
เพิ่งบวงสรวงไปเมื่อวันซืน
เออ
อุ้ยเร็วๆ
นะครับผมและ on air วันที่ ยี่สิบเก้า นี้แล้ว
อุ้ย
ว้าว
ฝากติดตามนะครับ เป็นผลงานที่นางเอกนี่คือพี่นิชา
อ่า
แม่นั่งด้วย
น่าจะนั่ง
นางร้ายนี่คือพี่วิววรรณรส
อุ้ย
และพระเอกคือพี่ไบรท์นรพัฒน์
โอ้
ว้าว
ว้าว
เอฟ ซี
ส่วนผมนะครับภูมิแก้วฟ้าเจริญรับบทเป็นเพื่อนพระเอกนะครับ
เอ้ย
ว้าว
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เป็นไง
สูสี
เขาขยับมาแล้วนะเป็นเพื่อนพระเอกแล้วนะ
อุ้ย เอา
ครับ
เรื่องหน้าเป็นพระเอกแล้วนะ
ขยับขั้น
เลิกหน้าเป็นพระเอกทำไงเดี๋ยวทีนี้
เออ
ช่องช่องวันได้ยินไหมฮะช่องวัน <laughs> หยอกนะครับหยอก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับกำลังถ่ายทำอยู่และใกล้ปิดกล้องแล้วสำสำหรับละครเรื่องอกธรณีนะครับ
ค่ะ จ้ะ
อุ้ย
เรื่องที่แล้วเป็นเพื่อนพระเอก
ครับผม
เรื่องนี้
เพื่อนเพื่อนนางเอกครับ
พระเอก
อ๋
ผม
อ๋อ
อ
ถึงว่า
คือคือถ้าเกิดพระเอกนางเอกเรื่องไหนไม่มีเพื่อนเรียกผมได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยละครสอง
ยินดีมาก
ครับผม
เรื่องนะครับผมใช่
จ้า
หมดแล้วฮะ
อ่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
มีไหม โอ้
โอ้
ครับ
ไป
โทษนะ
ลูกนะ
ตะคริวอ่ะกินขาพี่หมดแล้ว
คืองี้นะมันไม่ใช่ตะคริวหรอกมันน่าจะเป็นเพชรตำขาเพชรพี่นี่เยอะมาก
เพจที่เป็นพิมพ์ๆมาเนาะหุยก็ผลงานเยอะแยะมากมายยังไงก็ฝากติดตามทุกท่านด้วย
ใช่ ขอบคุณนะครับที่ส่งกำลังใจมาที่ตลาดนัดวันสร้างสุขเซ็นทรัลเวสต์วิลล์นะครับนี่ขอบคุณภูมิใจมากๆเลยที่ อย่างน้อยส่งตัวแทนมาถึงแม้ว่าหลายคนจะไม่ว่างนะครับเพราะว่ายังมากันได้นะครับมีตัวแทนมาขอบคุณมากๆที่สนับสนุนกันนะครับ แล้วก็เจอกันนะครับในไลฟ์ของ The Golden Song วันอาทิตย์นี้เวลาหกโมงเย็นครับขอบคุณครับ